คุณผู้ชมครับ เรามาติดตามข่าวเรื่องนี้กันต่อนะฮะ เขาบอกว่าลุ้นจับสึกพระเริงรักแม่ชีเสียงดังสนั่นวัด เขาพาดหัวข่าวอย่างเงี้ยนะ เออวันที่ สิบสาม มกราคมครับ ประมาณสักแปดโมงครึ่ง อดีตแม่ชีครับ ได้เดินทางเข้ามาแจ้งความที่สภ.นิคมคำสร้อย ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งกับอดีตแม่ชีให้ไปที่วัดเหล่าต้นยมนะฮะซึ่งอยู่ที่อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร เพื่อให้ทางสำนักพระพุทธศาสนา และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นสอบปากคำนะครับ อดีตแม่ชีก็เดินทางไปที่วัดดังกล่าวนี้ เดินเข้าไปภายในอาคารที่ทางวัดเหล่าต้นยมเขาจัดเตรียมเอาไว้ เพื่อทำการสอบปากคำแม่ชี โดยใช้เวลาในการสอบปากคำประมาณสองชั่วโมง จึงแล้วเสร็จ ซึ่งหลังจากที่แม่ชีได้ มอบหลักฐานต่างๆที่มีอยู่ให้กับคณะสงฆ์โดยพระครูวชิรธรรมพินิจเจ้าคณะอำเภอนิคมคำสร้อยเป็นประธานในการสอบปากคำร่วมกับคณะสงฆ์ประมาณสิบรูปครับ ภายหลังจากที่อดีตแม่ชีสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วก็เดินทางออกมาจากห้องประชุม แล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าวันนี้เป็นการสอบสวนเบื้องต้นยังไม่ได้ข้อสรุปซึ่งต้องรอฝ่ายคู่กรณีซึ่งวันนี้ตัวเองได้มอบคลิปเสียงสนทนาและก็แชทไลน์พูดคุยระหว่างตนเองและก็พระพลซึ่งแชทไลน์และก็คลิปเสียงที่มอบให้กับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนั้นเริ่มมาตั้งแต่ปี หกสิบ จนกระทั่งปัจจุบันซึ่งในแชทไลน์พูดคุยในฐานะฉันสามีภรรยาตลอดมาครับ เวลา สิบสามนาฬิกานะครับพระพล เดินทางมายังวัดเหล่าต้นยมครับเพื่อให้คณะสงฆ์และคณะคุ้มครองพระพุทธศาสนานั้นสอบปากคำ หากผลการสอบสวนแล้วปรากฏว่าพระพลมีความผิดจริงก็อาจจะต้องให้เจ้าคณะอำเภอนิคมคำสร้อยทำการสึกและก็ขาดจากการเป็นพระทันทีนะฮะ ต่อมาพระพลก็เดินทางมาที่วัดพร้อมด้วยรถยนต์มาพร้อมกับบรรดาลูกศิษย์ครับ ลูกศิษย์มีเท่าไหร่ครับประมาณห้าสิบคนโอ้เยอะนะ แล้วก็รถนี่มากันคนละคันมันก็โอ้โหแน่นไปหมดเลยละครับเดินทางมาถึงวัดเหล่าต้นยมจากนั้นพระพลก็เดินทาง ลงจากรถส่วนตัวนะครับขณะที่เดินมายังห้องสอบสวนของคณะสงฆ์นั้นทีมข่าวก็ปรีเข้าไปสัมภาษณ์ครับ ซึ่งสื่อมวลชนเดินทางมาให้กำลังใจ ซึ่งมวลชนที่เดินทางมาให้กำลังใจพระพลนะก็พยายามที่จะกีดกันไม่ให้นักข่าวนั้นได้สัมภาษณ์ แล้วก็มวลชนแสดงอาการไม่พอใจกับทีมข่าวไปอย่างมากเลยละครับมีการต่อว่าด่าทอเป็นระยะซึ่งทีมข่าวได้สังเกตเห็นใบหน้าของพระพลนั้นซีดครับ และก็ตัวสั่นด้วยเหมือนกังวลใจว่าตัวเองจะถูกสอบสวนหาข้อเท็จจริง ข่าวประมาณนี้ครับเลยยังไม่รู้ว่าหลังจากตรงนั้นไปแล้วเป็นยังไง คงจะมีความคืบหน้ามาให้เราได้ติดตามกันต่อต่อไปครับ